ใครที่เป็นไมเกรนนะครับแล้วไม่อยากจะปวดหัวไมเกรนนะครับลองหา3อาหารนี้นะครับมาทานประจำกันนะครับบ่อยๆจะดีมากเลยนะครับ มีอะไรกันบ้างนะอันที่1เลยครับอาหารที่มันมีแมกนีเซียมนะครับซึ่งมักจะพบมากในอาหารประเภทพวกผักผลไม้และธัญพืชรวมถึงถั่วต่างๆแมกนีเซียมเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาทและก็กล้ามเนื้อช่วยควบคุมการขนส่งนะครับการส่งกระแสประสาท มันจึงช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าเครียดและปวดศีรษะไมเกรนได้ อันที่2เลยครับอาหารที่มีโอเมก้า3นะครับซึ่งจะพบมากในเนื้อปลาทะเลปลาแซลมอนต่างๆพวกนี้นะพวกนี้โอเมก้า3เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ช่วยลดนะครับความถี่และความรุนแรงของโรคปวดศีรษะไมเกรนได้ อันที่3เลยครับอาหารที่มันมีไขมันต่ำอย่างเช่นพวกโยเกิร์ตนมไขมันต่ำขนมปังโฮลเกรน อาหารพวกนี้จะช่วยควบคุมระดับไขมันในเลือดและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและลดอาการปวดศีรษะได้ นอกจากอาหารธรรมชาติพวกนี้คนที่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆนะครับ เน้นให้หมั่นออกกำลังกายนะครับทำจิตใจให้สงบไม่เครียด จะช่วยให้คุณเนี่ยที่เป็นอาการไมเกรนนะครับต่างๆค่อยๆดีขึ้นนะครับ